ไม่แล้วเอียงไปด้านนู้นจะมีไม้เอียงไปด้านนู้น
ล็อกขา กูเป็นมวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีไม้ให้
จะมีไม้ นั่นไม่ด้านขวาด้านขวา
ทำผมประมาณ ปึ๊บ
พูดคือมันของ
สู้สู้สู้
พับแบบนี้บัวผันก็ไปไม่ได้แล้วล่ะ
ถูกถูกอืม
ต้องสู้เด้อ
โอ้เนี่ยรู้ว่าโอ้ย
สู้เด้อ
ทีขนาดนี้จะไปเอาไม้ไงวะ
ได้แล้ว
เอออ่ะมา
เออ อย่างนี้ก็ได้ถ้าถ้าจะให้เป็นจังหวะถ้าจะให้เป็นจังหวะสมมติสมมติว่ากำลังจะเข้ามาโผล่กอดอ่ะ
ป้า
คอยได้แค่นี้นะ
แล้ว แล้วแล้วก็เหมือนกับบิดหลบเข้าไปแล้วหยิบไม้ก็ได้แล้วก็ขึ้นมาอีกทีค่อยตีเออมันจะไม่มีจังหวะ
อย่าเพิ่งฟาดจริงนะไม้มันใส่นี้ ป้า
โป๊
ปึ้ง
ฟาดแขนนะ
เออ ค่ะปึ๊บ ปึ๊บคอมอยู่คอมอยู่
รอบไปใครมาซ่อนโอ้ดอก
ใช่ ปึ๊บเออ
โทษนะถอดรองเท้าทีฝั่ง
ปึ้ง
เก็บกิ้งไป
กิ้งไปกิ้งออกไปกิ้งไป ปึ้งเออ
ชอบชอบชอบ
ไอ้สารเร็ว
มานี่มานี่ใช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 ่
ข้างเขา
เออ
ข้างเขา
เออ
พร้อม
อ่ะมา
อ้าวไม่หลบ อันนี้ถอดรองเท้านะ
ต้องไป
ไอ้สารเร็วแกทำแบบนี้ได้ไงวะ
เดี๋ยวพอถีบมาลุกประมาณนี้นะ นี่นี่มานี่ เดี๋ยวบิดถีบประมาณมาประมาณนี้นะ
เอาโอเคบิดไปนู่นนะ
เออ
บัวพันไม่ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบัวพัน เออบัวพัน
ไอ้แก ไอ้แก หมอ หมอช่วยด้วย
เฮ้ยเจ็บป่ะพี่ลื่นไอ้นี่
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บผมไม่เจ็บ
พี่ พี่ลื่นอันนี้ขอโทษ
ผมไม่เจ็บถามพี่
แพรดเลยเมื่อกี้
เจ็บเปล่า
ไม่เจ็บ
หลังอะหลังอะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บผมไม่เจ็บ
ตอนฟาดเจ็บปะ
ผมไม่เจ็บปิ้งปิ้ง
หมอหมอหมอพอแล้วหมอพอแล้วหมอพอแล้วพอแล้วคอยมาเป็นยังคอยมาเป็นยังหมอพอแล้ว
แกมันรับเนี่ย
ห่วงเดี๋ยวห่วงหน้ายิ้มอย่างเดียวเลย
ดีต้องปิดดีดี ดี ดี เดินกลับ พี่ไม้ทำท่าปัดด้วยนะพี่
ครับผม
ปล่อยหลุดไปสิ ตามทำไม กันตอนไหนวะ ไปไหน ไปไหน ไปไหน
เป็นไร